นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างวันนี้ทานข้าวมาหรือยังคะ ทานข้าว
แล้วครับ
เดี๋ยวคาบที่แล้วจำได้ไหมว่าคุณครูสอนเรื่องอะไรไป การประมาณค่า
ประมาณค่า
ใช่หน่วยนี้ก็คือครูสอนเรื่องคู่อันดับและกราฟแล้วคาบที่แล้วครูได้ทวนคู่อันดับไปให้แล้วใช่ไหมคะคาบนี้ก็คือครูจะมาสอนเลยให้นักเรียนสามารถอ่านแล้วก็เขียนคู่อันดับได้นะคะถ้าสมมุติว่าเรียนจบเรื่องนี้แล้วหนึ่งเลยคือสิ่งที่นักเรียนต้องทำได้คือต้องบอกความหมายและสามารถอ่านคู่อันดับได้นะคะสองสามารถเขียนคู่อันดับจากตารางแล้วก็แผนภาพได้นะคะสามคือต้องมีความรับผิดชอบในงานที่คุณครูให้ด้วยนะคะ ต่อไปนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้แบ่งกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มละ3คนแล้วกันเดี๋ยวคุณครูเลือกหัวหน้าให้เลยเนาะอ่ะกลุ่มนี้นะคะเทเป็นหัวหน้านะคะ แล้วก็มีพิมพ์กับปูนอยู่ในกลุ่มด้วยดูเพื่อนด้วยนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวแจกไปกิจกรรมที่1ละกัน ให้ดูไปกิจกรรมประกอบด้วยเปิดหนังสือด้วยนะคะ
ครับ
เปิด
หนังสือดูช่วยกันนะเดี๋ยวมีสถานการณ์มาให้
นี่ไง
ให้นักเรียนรู้จักวิเคราะห์ก่อน
ดูทอง
แทน โอเค ในโจทย์ตัวนี้จะเหมือนกันกับที่อยู่ในใบกิจกรรมเลยนะคะนักเรียนลองอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ อ่านสถานการณ์พร้อมกันเลย
แม่ค้าขายขนมเค้กชิ้นละ7 บาท ซื้อ1ชิ้นราคา7 บาท ซื้อ2ชิ้นราคา14 บาท ซื้อ3ชิ้นราคา21 บาท ซื้อ4ชิ้นราคา28 บาท ถ้าซื้อ5ชิ้นจะต้องจ่ายเงินกี่บาท
ในใบกิจกรรมเขาเขียนอะไรมาให้บ้างลองดูซิ
เขียนโจทย์
โจทย์กำหนดอะไรมาให้โจทย์ถามอะไร
เอาใกล้ๆกันค่ะใกล้ๆกัน
ดูช่วยกัน
ให้ดูเพื่อนด้วยนะคะบางทีเพื่อนยังปูนกับพียังทำไม่ได้เลย
ใช้วิธีใดในการหาคำตอบ
แล้วก็อะไรคะ
แสดงวิธีทำตรวจคำตอบ
ไหนลองคิดดูซิว่าทำยังไงโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างเขากำหนดอะไรมาให้เนาะ
กำหนด
เปิดดูในหนังสือได้
ขนมเค้ก
มีตัวอย่างให้ดูด้วยใครมีโทรศัพท์เข้าดูใน อินเทอร์เน็ตก็ได้ ลองทำดูลองเขียนดูเลยค่ะ
มีขนมเค้กกับจำนวนเงินที่ต้องจ่าย
ใช่ถ้าเรารู้เราก็เขียนลงไปเลยเขียน
เลย
อะไรบ้างนะพิมพ์เขียนสวย
ไม่สวยช่วยกันสิ
ขนมเค้ก
เขียนขนม
อีน้องภูมิก็ดูในหนังสือ
ครับ
หน้า104
ครับดูเพื่อนเขียนเฉยๆครับ
มีตัวอย่างให้ดูด้วย
เค้ก เขียนแล้ว
นี่ไง
ขนมเค้กชิ้นละ7 บาท
ละกันลองอ่านดูนะ
ใช่
ชิ้นละ7 บาท อะไรอีกนะ เดี๋ยว มันให้ขนมเค้กกับราคามาไม่ใช่หรอ
ขนมเค้ก
ลองปรึกษากันนะคะ ลองแบ่งหน้าที่กัน
ใช่ขนมเค้กกับราคา
เทจะทำอะไรภูจะทำอะไร
ราคาขนมเค้ก ขอโทษ
เห็นไหมผิดแล้ว
ถูก
ไม่เป็นไรงั้นเราเอาใหม่กัน
ราคา ไหนทำไงอะ
เดี๋ยวคุณครูขอเสริมนิดนึงไหนคุณครูดูตอนนี้หนูรู้แล้วใช่ไหมว่ากำหนดอะไรมาให้บ้าง
ค่ะ
โจทย์ถามหาอะไรแล้วหนูจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบคะเราคิดช่วยกันสิ
หนึ่งจำนวนขนมเค้กสองราคาขนมเค้ก
ครูถามหาวิธีหาคำตอบอยู่
วิธีหาคำตอบหนูจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบบ้าง
ใช้วิธีหนึ่งนับครับนับเอา
เขียนตาราง
นับเอา
เขียนตารางได้ไหมคะคุณครู
พิมพ์ล่ะ เขียนเป็นตารางหนึ่งและอะไรอีกอะไรอีกนะ เขียนเป็นตารางต้องมีอะไร
เป็น
เป็นอะไรครับ
เป็นอะไรอ่ะ
ปูเหมือนจะรู้ละเป็นอะไรอีกอันหนึ่ง
เป็นรูปภาพความสัมพันธ์ของรูปภาพ
เป็นแผนภาพนั่นเองและอีกอันหนึงล่ะคะถ้าเขียนเป็นตารางเขียนเป็นรูปภาพแล้วต้องมีอะไรอันสุดท้ายเลยที่เราต้องการทราบ
เป็นคู่อันดับนะฮะ
ถูกต้องเขียนเป็นคู่อันดับเก่ง
เอ๊ะ
คุณเก่งจังเลย
มาก ถ้าเรารู้แล้วก็แสดงวิธีทำเลยค่ะลงมือเลย เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วคุณครูจะให้ออกมา present หน้าชั้นนะคะ
ครับ
พอ
เท่ออกไป present เลย นี่ถูกไหม
ทำเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะนักเรียนเสร็จแล้วเนาะอันนี้ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมา
เสร็จแล้วครับ
present หน้าชั้นเรียนดีกว่าให้ตัวแทนกลุ่มใครน้องเท่ขึ้นมาเลยค่ะ ไหนลองมาอ่านให้เพื่อนฟังซิว่าทำยังไงหาวิธีแก้คำตอบยังไงบ้าง
จากสถานการณ์นะครับสถานการณ์ที่หนึ่ง แม่ค้าขายขนมเค้กชิ้นละ7 บาท ซื้อ1ชิ้นราคา7 บาท ซื้อ2ชิ้นราคา14 บาทซื้อ3ชิ้นราคา21 บาท ซื้อ4ชิ้นราคา28 บาทถ้าซื้อ5ชิ้นจะต้องจ่ายเงินกี่บาท ขั้นที่หนึ่งโจทย์เขาถามว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง
ดูถืออย่างนี้ก็ได้ค่ะไปทางนี้ก็ได้หนูจะได้อ่านง่ายๆ
อ๋อ อ๋อโจทย์กำหนดอะไรมาบ้างหนึ่งจำนวนขนมเค้กขนมเค้กเป็นชิ้น สองราคาของขนมเค้กเป็นบาท โจทย์ถามมาอะไร ในข้อนี้โจทย์ถามว่าถ้าซื้อ5ชิ้นจะต้องจ่ายเงินกี่บาท ใช้วิธีในการหาคำตอบ คือกลุ่มพวกผมจะ ใช้อยู่2วิธีนะครับคือใช้แผนภาพแล้วก็เป็นตารางคู่อันดับ ความสัมพันธ์ระหว่างราคาแล้วก็จำนวนชิ้นของขนมเค้กนะครับ ซึ่งแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูอยู่บนกระดานนะครับ
โอเคค่ะแล้วที่จะทำเป็นอะไรคะ
จะทำเป็นรูปแบบตารางความสัมพันธ์ครับ
ที่จะทำเป็นตาราง
ตาราง
เพื่อนๆคนไหนถ้าดูเท่ แล้วก็อาจอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมก็บอกเพื่อนได้นะคะเผื่อเพื่อนทำอะไรแล้วก็เรามีความคิดที่จะเสริมก็บอกได้เลยเพื่อจะได้เขียนเพิ่มเติม
นี้เป็นราคา ราคานี่เป็นบาทนะครับ
ค่ะ
บาท ซื้อ1ชิ้นราคา7บาท2ชิ้นราคา14บาท3ชิ้นราคา21บาท4ชิ้นราคา28บาทแสดงว่า มันห่างกันทีละ7 7 7นะครับบวกไปเรื่อยๆทีละ7แสดงว่าซื้อ5ชิ้นจะต้องจ่ายเงินเป็นเพื่อนๆว่าไปจ่ายเป็นเท่าไหร่ครับ
คุยกันตอนอยู่ในกลุ่มได้กี่บาท
ได้กี่บาท
ช่วยกัน
ได้35 บาท
35 35 บาท เดี๋ยวก่อนขอใช้อุปกรณ์ช่วย
โอเค ให้ตรงได้ไหมเอาไม้บรรทัด
เอา ไม้บรรทัดยางดีกว่า
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ปากกาแดงก็มี
นี่ต้องทำเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเด็กชายเท่นะคะเพราะว่า เวลาเราจะดูตารางเนี่ยเราจะได้ดูง่ายๆนะเวลาส่งการบ้านครูเนี่ยก็ต้องขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย อย่าลืมนะคะสิ่งที่อยู่ในกระดานวันนี้ที่ครูสอนไปทุกคนต้องจดลงในสมุดนะและท้ายคาบนะคะก็ต้องไปส่งครูที่ห้องด้วย
ค่ะ
แต่ครูมีคะแนนให้ด้วยนะคะ ต่อไปได้ตารางแล้วทำยังไงต่อต่อไป
ได้ตารางแล้ว
ก็เป็นอะไรอีกครูเห็นเขียนอยู่สองวิธี
อันนี้เป็นแบบวิธีที่หนึ่งนะครับแบบตาราง ความสัมพันธ์นะครับ
ความสัมพันธ์โอเคก็ความสัมพันธ์ก็ได้
โอเค วิธีที่สองจะให้เพื่อนออกมาอีกคนออกมาทำครับ
ผมเอง
เอาเด็กชายปูนค่ะ
ครับ วิธีที่สองนะครับจะเป็นวิธีการสร้างการเขียนแผนภาพนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนในกระดานให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ครับเราก็สร้างแผนภาพก่อน2วงนะครับ
อืม อ่า
โอเคครับเป็นวงกลม เราก็ใส่ ช่องนี้เราจะให้เป็นจำนวนชิ้นของเค้กนะครับ
ค่ะ
ช่องนี้เราจะให้เป็นราคาของเค้กนะครับโดย1ชิ้นนะครับเราก็เขียนไปก่อนครับ เดี๋ยวเราเข้าโยงนะครับ ครับ1ชิ้นก็7บาท2ชิ้นก็14บาท3ชิ้นก็21บาท4ชิ้นก็28บาทนะครับ ซึ่งเราได้แล้วนะครับในตารางก็ ใส่เลยนะครับ แล้วก็โยงเป็นคู่เป็นคู่ไปนะครับ
เขียนสลับกันได้ไหมคะตัวนี้
ได้ครับสลับกันได้ครับ
โอเคแสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วเนาะ
นี่ครับ3คู่กับ21 4ชิ้นก็28บาทนะครับ5ชิ้นก็35บาทนะครับก็จะครบ ทุกชิ้นนะครับก็จะครบ5ชิ้นเราก็ได้ 35บาทครับนะครับ
โอเคค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไป มีใครจะออกมาเขียนอีกอันนึงไหม
ครับยังเหลืออีกหนึ่งวิธีครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนออกมา
น้องพิมพ์ใช่ไหมน้องพิมพ์ออกไปเขียนให้มีส่วนร่วมทุกคนเนาะพิมพ์จะเขียนเป็นอะไรคะต่อไปได้ตารางมาแล้วได้แผนภาพมาแล้วต่อไปต้องเขียนเป็นอะไรเอ่ย
ครับ
เขียนเป็นคู่อันดับค่ะ
ค่ะเขียนตรงข้างล่างใต้แผนภาพเลย
ก็จากต่อจากเพื่อนเลยใช่ไหมคะเอาคำตอบจากเพื่อนนะคะ
ค่ะ เอาตามที่หนูทำกับเพื่อนเมื่อกี้
เขียนให้เราด้วย
อันดับ โอเค เขียนเฉพาะนั่นแล้วก็ตอนสุดท้ายแล้วก็อ่านให้คุณครูฟังด้วยนะ
ค่ะ นะคะ 14 3
ต้องใส่และพิมพ์
อุ๊ยขอโทษขอโทษลืมเขาลืมเขาลืม
ภูมิเก่งมากต้องใส่คำว่าและด้วยต้องเชื่อมในคำว่าและ มาเสมอ
จากที่เขียนเป็นคู่อันดับได้ก็จะได้ออกมาดังนี้นะคะ คือทั้งมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 คู่อันดับนะคะ เพราะว่าเราซื้อเค้กทั้งหมด 5 ชิ้น อย่างชิ้นที่ 1 ก็จะมีราคา 7 บาทเขียนคู่อันดับได้เป็นคู่อันดับ 1 7 2 ชิ้นก็เป็นคู่อันดับ 2 14 3 ชิ้นก็จะเป็นคู่อันดับ 3 21 4 ชิ้นก็ 4 คู่อันดับ 4 28 และ 5 ชิ้นก็จะเป็นคู่อันดับ 5 35 ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เป็นสมาชิกตัวที่
1
อันนี้เป็นสมาชิกตัวที่
2
ถูกต้องนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนักเรียนเฉลยเสร็จแล้วใช่ไหมครูอยากทราบวิธีการ หาคำตอบอะรู้ได้ยังไงว่า 5 ชิ้นจะได้ 35 บาท ไหนพิมพ์ลองบอกครูสิเมื่อกี้ลองปรึกษากันแล้ว
ก็คือจากตอนแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชิ้นที่ 1 มาชิ้นที่ 2เนี่ยมันห่างกันมันบวกขึ้นอีก 7 บาท
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะบวกอีก 7 บาท ตัวนี้ก็บวก 7 ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องบวกเพิ่มอีก 7 บาท ก็จะเป็น เขียนตรงนี้ได้ไหมคะคุณครู
ได้ค่ะ
ก็จะเป็น 28 บวกกับ 7 ก็จะเป็น 5 ก็จะเป็น 35 บาทอย่างนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ ค่ะหลังจากที่ทุกๆคนนะคะในกลุ่มออกมาเฉลยหน้าชั้นแล้วต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยร่วมกับทุกๆคนดีกว่าว่าคำตอบที่หามาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะจากการพิจารณาโจทย์เนี่ยทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเขากำหนดอะไรมาให้บ้างนะครูเขียนนะ โจทย์กำหนดนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ 1ก็คือ จำนวนใช่ไหม
ครับ
จำนวนเค้ก เป็นชิ้นใช่ไหมคะ สองคืออะไรคะ ราคาเค้ก ราคาก็เป็นบาท โจทย์กำหนดต่อไปโจทย์ถามหาอะไร ถามหาอะไร นะคะเขียนออกมาก็คือถ้าซื้อ5ชิ้น ราคาเท่าไหร่ กี่บาท ต่อไปคือที่นักเรียนออกมาคือตาราง แสดงเป็นตารางความสัมพันธ์ใช่ไหมความสัมพันธ์ของจำนวน เค้กนะคะ และ ราคา ซึ่งที่เทออกมาตอนแรกเขียนเป็นจำนวน 1 2 3 4 5 แล้วก็ราคาจากนั้น ทำมันยังไงให้ได้35พิมพ์ก็เฉลยตอนสุดท้ายว่าเพราะจำนวนนี้มันเพิ่มขึ้นทีละ7 บาท 7 บาท 7 บาทเพราะฉะนั้นเราต้องเอา7มาบวกกับ28ตัวสุดท้ายถึงได้35นะคะพิมพ์บอกเมื่อกี้ถูกต้องถึงขั้นนี้ต่อไปขั้นนี้เขียนเป็นแผนภาพ นะคะถ้าเขียนเป็นแผนภาพอันดับแรกเลยคือเราต้องกำหนดด้วยว่าภาพแรกเป็นของจำนวนอะไรและภาพที่สองเป็นจำนวนอะไรนะคะต้องเขียนเสมอ ถ้าสมมติครูเขียนตรงนี้เป็นราคาล่ะ ถ้าตรงนี้เป็นจำนวน ได้ไหมอ่ะความสัมพันธ์มันเหมือนกันไหม
ซื้อครับซื้อ
ไม่เหมือน
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้อง
ครับ
เขียนตรงนี้ว่าจำนวน เค้ก นะคะเป็นชิ้น ค่ะกับตัวนี้ก็ต้องเป็นราคา
ราคา เป็นบาท
เป็นบาทต้องไหมแต่ถ้าเราจะสลับกันถ้าจะเอาราคาไว้ตรงนี้เราเอาจำนวนไว้ตรงนี้ปุ๊บตัวเลขก็ต้องสลับเหมือนกัน
ครับ
ถูกต้องไหมเราจะได้สัมพันธ์กันนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวเลขเนี่ยเราสามารถสลับกันได้ไหมเอาเขียน เนี่ยครูเอา28มาไว้ตรงนี้ ครูเอา28
ไม่ได้
35ไว้ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
น้องคิดบอกไม่ได้ ได้ไหมตามหลักการเขียนคู่อันดับแล้ว
ได้ถ้าเราไม่โยง
ถ้ายังไม่โยงสลับได้
ถ้าเขียนสลับแล้วเราต้องโยงเครื่องหมายจะให้ถูกด้วยว่าจำนวนชิ้นเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เช่น5ชิ้นก็ต้องโยงไปหา
35
35 4ชิ้นก็ต้องโยงมาหา 28โอเคนะคะถูกต้องแสดงว่านักเรียนเข้าใจนะคะ
28
เขียนเป็นคู่อันดับได้ดังนี้นี่ก็เขียนออกมาเป็นคู่อันดับ1 7คู่อันดับ2 14คู่อันดับ3 21คู่อันดับ4 28และนะคะตอนช่วงนั้นที่เพื่อนออกมาเขียนแล้วปูนบอกว่าต้องเชื่อมด้วยคำว่าและถูกต้องเก่งมากนะคะตรงนี้เสมอแล้วก็ตามด้วยตัวสุดท้ายนั่นเอง
ครับ
วิธีตรวจคำตอบก็ตรวจคำตอบถูกต้องนะคะแสดงว่าทุกคนเข้าใจแล้วเนาะว่าคู่อันดับเนี่ยหายังไงและเขียนยังไงสามารถอ่านได้นะคะก็คือเรื่องคู่อันดับเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วก็คือสามารถนำไปใช้ในเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนคือการพลอตกราฟก็คือเขียนกราฟนั่นเองนะคะถ้าเราทราบคู่อันดับแล้วเราก็
ครับ
จะเข้าใจว่าการวาดกราฟเนี่ยจะเป็นยังไงสามารถพลอตกราฟเป็นจุดเป็นจุดได้นะคะกลับไปบ้านอย่าลืมทบทวนนะคะเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมส่งสมุดคุณครูด้วยที่จดเนื้อหาลงไป
ครับ
สำหรับคาบนี้พอแค่นี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ